อ่าไปไปเดี๋ยวยกเลยเดี๋ยวยกเลย
เหมือนบ้านกูเลย
นี่เดี๋ยวยกเลย
เพราะยิ่งดียังให้โอกาสเว้ยยังมาไล่ บ้านเราแม่งล็อกเลยอ่ะแล้วน้องน้องชายไม่รู้ด้วยสอนอไหน
อ่า อ่า <laughs> ให้มันรู้กันไป
กูคูณสี่
กูคูณไปละคูณให้ละ
ที่ไหนก็เปิดเอาก็เปิดเลยเนาะ
ซื้ออะไรไปลองกินไหม อ่าดูเดี๋ยวมีซุปถั่วมีอะไรด้วยแปลกจัง อันนี้ไม่แปลกเฮ้ยอันนี้อะไรวะ โอ้ย ใหญ่มาก ขนมปัง กาแฟก็มี กาแฟร้อยรูปี ประมาณสี่สิบกว่าบาท ว้าวแล้วเราก็นั่งรอ อ๋อ กาแฟร้อยรูปีประมาณสี่สิบบาท